ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะอยู่ผมริว Jing จัง Adventure นะครับ ชื่อเดิมของเรานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผม เอ่อ ก็ขอต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Retail Tycoon ทู นะครับ episode ที่สองด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำอ่าอะไรนะ การแนะนำต่างๆนานานะครับ ผมก็คิดว่าสรุปมาให้ได้ดีที่สุดแล้วนะนะครับ คิดว่านะครับ โอเค แล้วก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่า อ่า ทางนี้นะครับ การแนะนำของผมนะครับ มันอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว อาจจะขัดกับสไตล์การเล่นของแต่ละคนไปนะครับ แล้วก็ อ่า ก็ ก็ต้องขออภัยไว้นะ ล่วงหน้า ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะ โห พูดเยอะจังเลยผม นะครับ ซึ่งการแนะนำนี้นะครับ คือผมแบบ เอ่อ กลั่นกรองมาเท่าที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่าแบบมันก็น่าจะมีหนทางเดียวหรือเปล่าประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ คำแนะนำของผมนะครับ เราจะไม่ใช่แค่แนะนำ เราจะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูกันด้วยนะครับ หนึ่งนะครับ เน้นประหยัดครับ สองครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ความ อ่า เน้นควบคุม สาม ความง่ายดายนะครับ ของ ของการเล่นนะครับ ไปเราพูดถึงหัวข้อประหยัดก่อนเลยนะครับ คือเราจะไม่เน้นจ้าง เอ็น พี ซี หรือ worker พวกนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ คือเราอย่าเสีย เราอย่าเสียเงินไปกับการก่อสร้างมากเกินความจำเป็น อย่างเช่น กด build แล้วก็กดสร้างกำแพง อะไรพวกนี้ ปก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  โอ้ เงินหายเปล่าๆนะครับ เนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณมีรายได้ยังไม่มากพอก็อย่าไปลงทุนสร้างอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบพยายามประคองเงินให้รอดก่อนก็พอนะครับ อย่างที่สามนะครับ คืออย่าได้หาซื้อสินค้าจาก Instant Delivery นั่นก็คือ กดตรงนี้ครับ กด select กดเลือกอะไรก็ได้อะ สมมติผมเลือกอาหารกระป๋อง ผมก็กด Instant Delivery แล้วจากนั้นพอผมกดซื้อปุ๊บ ผมก็จะเสียเงินเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อแบบเพื่อให้ของเข้าคลังเราเลยนะครับ ดังนั้นก็อย่าได้หาทำนะครับ ตอนช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีโอกาสขาดทุนได้นะครับ อย่างที่สี่นะครับ คือซื้อ Auto Register แล้วก็อยากขอพูดนิดนึงนะครับว่า อ่า คือตัว เดี๋ยวนะ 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 อันไหนวะ เนี่ย เอ้ย เนี่ย นี่ไง Customer Service อันนี้คือจะแล้วแต่คนเล่นก็ได้นะครับ คือจะใช้ตัว อ่า Check out Register ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็น Self Check out นะครับ Self Check out อันนี้ก็เป็น Auto นะครับ Auto Register คืออะไรล่ะ Self Check out นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่จะเล่นครับ อันนี้จะไวกว่านะครับ อันนี้จะช้ากว่า แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินจ้างพนักงานครับ มันก็จะประหยัดระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าตัว สองพัน หรือตัว พันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะส่งผลในส่งผลได้ดีกว่าระยะยาวแน่นอนนะนะสำหรับตัว Self Check Out นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้แล้วก็หมดเรื่องของประหยัดไปยังอ้าวน่าจะหมดแล้วนะครับ หัวข้อที่สองครับ คือเน้นควบคุมครับ คือเราจะเน้นขนของอย่างเดียว ขนของอย่างเดียวคืออะไรนะครับ pick up truck ปึ๊บ ขนของอย่างเดียวนะครับ ก็คือให้เราแบบขับรถแล้วก็ไปซื้อของด้วยตัวเองนะครับ ขนของแล้วก็ไปซื้อไป เดี๋ยวผมขอทำการวาร์ปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องวาร์ปก็ได้ โอ้ตกไปแล้ว อู้ฮัลโหลมีคนตกอยู่ตรงนี้ด้วย ฮัลโหล friend ฉันจะไปซื้อของก่อนแล้วนะ <laughs> ลงดีๆไม่เป็นหรือยังไงเนี่ยผม ดื้อ ดื้อ ไอ้คันนั้นมันเหมือนรถกระบะ เอ้ยมันมันมันไม่ใช่รถกระบะ มันเป็นรถ รถอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันผมเคยเห็นอยู่นะครับ Buy goods งั้นผมจะใช้เป็นอาหารกระป๋องละกันนะครับ เออเอาเป็นยี่สิบ ยี่สิบ มา ซื้อมาก่อนครับ อย่างละยี่สิบ มา ก็ขนของมานี้นะครับ อยากทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมีทุนมากพอที่จะลงทุนกับตัว Managers นะครับ Manager แล้วก็ซื้อ อ่า อะไรนะ ซื้อโต๊ะทำงานให้เขาด้วยนะครับ ก็พยายามช่วงต้นเกมก็พยายามประคองเงินตัวเองไปก่อนนะครับเนาะ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เอาแค่แบบสะสมเงินให้ได้มากนะครับ แล้วก็เราก็จะลงทุนกัน Unload Truck อย่างที่สองนะครับ ของการควบของหัวข้อในควบคุมนะครับ นั่นก็คือการ restock นะครับ การ restock นะครับ บางบางกรณีอ่าเราอาจจะเราอาจจะใช้เป็นอ่าอาจจะจ้าง worker มา restock ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะขัดกฎต่อ ไม่ใช่กฎ อาจจะขัดกับหัวข้อประหยัดนะครับ แต่ว่า แต่อย่างน้อยนะครับ มันก็เข้าข่ายเข้าข่ายหัวข้อความง่ายดายนะครับ ของการเล่นมากขึ้นนะครับ ดังนั้นจะแล้วแต่คนเล่นครับ คือจะ คือจะหยิบของมามายัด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 อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือใครอยากจะจ้าง restocker มาอย่างน้อยหนึ่งคนก็ได้นะครับเนาะ แค่นี้นะครับ แล้วแต่ หรือในอนาคตข้างหน้าก็ได้ครับ เราต้องจ้างแน่นอนนะ ส่วนแคชเชียร์เราไม่จำเป็นต้อง เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเปลืองได้นะครับ เนาะโอเคนะครับ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือความง่ายดายนะครับ ความง่ายซึ่งในในหัวข้อนี้ครับ ผมก็ได้บอกไปอาทิตย์แล้วนะว่ามันอาจจะขัดต่อ หัวข้อของของความประหยัดนะครับ ของการประหยัดบ้างนะครับ อย่างเช่นการจ้างพนักงาน การจ้างพนักงานอ่ามันก็จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นแค่นั้นนะครับ เนาะ แล้วก็อ่าหัวข้อแล้วก็หัวข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็น เอาซื้อสินค้าชนิดนั้นๆครับมาลงทุน ก็อย่างเช่นที่ผมซื้ออาหารกระป๋องมานั่นไงนะครับ ผมก็จะลงทุนซื้อแต่อาหารกระป๋องมาแล้วมาขาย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 แล้วตุนเงินได้มากขึ้นปุ๊บเราก็จะ ได้อ่านำมาขยายกิจการของเราต่อนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราจะไปดูกันสำหรับผลลัพธ์นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งวันมั้ง แล้วก็ผมจะต้อง on ไอไอเกมเนี้ยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวัน คือมันไม่ถึงหนึ่งวันหรอกแต่ว่าขอให้มันอย่างน้อยแบบมันได้ทั้งวันนั่นแหละประมาณสิบ สิบสองชั่วโมงก็พอแล้วนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนในอนาคตนะครับ เรื่องหัวข้อการประหยัดเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจแล้วนะครับเนาะซึ่งเราแบบกิจการเราใหญ่แล้วเรามีเราแบบรายได้เข้ากระเป๋ามากมายนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับไปทีนี้นะครับผมจะมาเริ่มเริ่มอ่าเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับบอกว่าจะโชว์จะทำตามคำแนะนำนะครับ ที่ผมให้ไปไปผมจะสร้างก่อนครับ สิ่งที่ผมจะสร้างนั่นก็คือ customer เออเออไม่ใช่สิ self check out นะครับ self check out เออวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ซะเลยนะครับ ตรงนี้ก็วางได้ ผมเฟี้ยวพอ เข้าใจเชฟเข้าเข้าใจเชฟเปล่า ประมาณนี้ชึบอ่ะซึ่งตัวอาหารกระป๋องนะครับ มันก็จะต้องใช้แผงนี้นะครับ ในการขายนะครับ เออระวังไปเลยนะครับสี่อันสี่สี่วางวางไปเลยนะครับสี่อย่าง หลังจากนั้นก็ restock shelf ด้วยตัวเองโพงนะครับ แล้วมันก็จะเต็มไม่เต็มหรอก ไปเราเปิดร้านค้าเลยนะครับ Manage Store ไปเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวผมจะทำแบบวนๆซ้ำๆงี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะซื้อ self checkout ให้มากขึ้นครับ แล้วจากนั้นก็จะวางตัว จะขยายพื้นที่จอดรถมากขึ้นครับ ซึ่งมันก็จะเป็นความมันก็จะเป็นความจำเป็นนะครับ ต่อกับมันมีความจำเป็นนะครับ ต่อการเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราไป เอ เอฟ เค กันเลย โอเค ก็ขอกราบสวัสดีกันกันอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะ วันนี้นะฮะ ก็ผ่านไปอีกอะไรนะ ประมาณไม่ถึงไม่ถึงวันหนึ่งครับ ประมาณ สิบ ชั่วโมงดีกว่านะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ก็ได้เป็นเกือบ สามหมื่น เลยนะครับ ถ้ายังไม่รวมกับที่ผมไปจ้างพนักงานแล้วก็นะนะ ซึ่งนะครับ ระหว่างที่ผม เอ เอฟ เค นี้นะครับอ่าช่วงอ่าช่วงที่ตตั้งแต่เปิดร้านปุ๊บ ผมก็เริ่มดำเนินการโดยไปซื้อของจากอ่าอ่าจากสินค้าที่ตัวเองลงทุนเอากะจะลงทุนเอาไว้นะครับ ก็ตอนช่วงไม่มี manager ตอนที่ผมยังไม่มีไม่มี manager นะครับ ผมก็เลยอ่าต้องไปทำทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ ก็คือไปขนไปไปซื้อของเองหมดเลยจากตรง loading dock นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มา restock เองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อของส่งมาถึงนะครับ ผมก็ทำการ restock เลยนะครับเนาะโดยการอ่า stock shelf นะครับ แล้วจากนั้นก็เลือก select แล้วจากนั้นก็ไปเลือกนะครับ เลือกแล้วก็จากนั้นก็จัดวางตามตามความต้องการของตัวเองนะครับ ว่าเราจะจัดวางยังไงนะครับเนาะก็คิดซะว่าตอนที่ผมกำลังทำอยู่นี้คือตอนที่ผมไม่มีพนักงานอยู่แล้วกันนะครับเนาะผมก็ก็ไม่อยากไฟร์มันนะครับ ไม่งั้นไม่งั้นคงต้องไปจ้างมาใหม่นะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผม เอ เอฟ เค นะครับ ทาง เอ เอฟ เค ไปด้วยนะครับ แล้วตัดกลับมาที่หน้าจอนะครับ ตัดกลับไปตัดกลับมาเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเตะเราทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าเกิดเรา เอ เอฟ เค นานเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ อ่า ผมก็ได้ทำการสร้าง อ่า ตัว self self checkout นะครับ มาเพิ่มเพิ่มขึ้นมา หนึ่งอย่างละหนึ่งครับ และในอนาคตก็จะสามารถวางได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเงินทุนเยอะ แล้วหลังจากนั้นก็ขยายพื้นที่จอดรถด้วยนะครับ กดไปที่ build แล้วก็ อ่า นี่ ขยายพื้นที่จอดรถประมาณตรงนี้นะครับ แถวๆยังไงก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ โป่ง เดี๋ยว เออ งั้นวางทับแทน ทับ ทับที่เลยก็ได้โป่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็วางที่จอดรถเพิ่ม เดี๋ยว โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ขยายพื้นที่จอดรถเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ผลที่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ซื้อขายซื้อขายซื้อขายที่ผมบอกนะครับ เนาะ บอกว่าซื้อ ซื้อ อ่า ซื้อของของมาแล้วก็มาจัดไว้ใน stock shelf เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณยัง ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่มีพนักงานเข้ามานะครับ เข้ามาแจมด้วยนะครับ แล้วก็แบบทำเองหมดเลยเพื่อเป็นการประหยัดนะครับ แต่เนื่องจากผมมีเงินทุนเยอะแล้วนะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ เอ่อ จริงๆก็เป็นหมื่นจริงๆก็ได้แล้วล่ะนะครับ ผมก็เลยจ้างพนักงานมานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าอาจจะทำให้เราสะดวกในการเล่นมากขึ้น ก็คือเราสามารถ เอ เอฟ เค ยาวๆได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตัดกลับมา แล้วก็มาขยับนิดๆหน่อยๆ เพื่อป้องกันโดนระบบเตะผู้เล่นที่ เอ เอฟ เค นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครอยากที่จะลองเล่น ก็เดี๋ยวก็ทำตามวิธีอย่างผมก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันอาจจะวิธีเล่นของบางคนน่ะอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ไม่เหมือนกัน แต่ผลลัพธ์อาจจะได้ไปในทางทิศทางทิศเดียวกันนะครับ อย่างเช่นซื้อเสื้อผ้ามาลงแทนก็ได้นะครับ ซื้อเสื้อผ้ามาลงแทนพวกอาหารกระป๋องก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ครับฝันดี อย่าลืมยิ้มให้กับคนที่เราแอบชอบนะครับ มีอะไรไหมบ๊ายบาย ได้เวลาตะกี้